สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเลยเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้ามื้อนี้ทุกคนนอนแต่หัววันนะคะ ก็เลยสดชื่นแหน่จักหน่อยนะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็เก็บถ้วยเก็บชามเข้าอันในอันนี้เนาะค่ะ ในเครื่องนะคะ จัดแจงใหม่เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ต้องฟ้าวตื่นแต่ดึกเนาะค่ะ แล้วก็สิได้ออกไปอ่าเฮ็ดภารกิจตอนแต่เช้าเลยเนาะค่ะ กับสามีก็คือว่าไปรับของนะคะ ของบางอย่างที่เราซื้อออนไลน์น่ะทุกคนเราต้องไปรับเอง เพราะหยังเขาให้เราประเมินราคาเองนะคะ เหมือนกันกับทุบโต๊ะแล้วก็ลงขันกันว่าได้เท่าใดเท่าใด ปรากฏว่าของที่ได้นะคะ มันอยู่ที่ราคาที่เราตั้งไว้ maximum ทุกคน โอ้ยมันก็ได้เนาะ มันก็ได้ของถูกบ้างเป็นอันบางเทื่อทุกคน แล้วก็ของดีด้วยนะคะ อืม ให้สำหรับคุณเมียนี่ล่ะ แต่ว่าเราก็ต้องท่าลุ้นซะก่อนว่าสิได้หยังนั่นเองเนาะค่ะ อันนี้บ่เฉลยก่อนนะ <laughs> หัวก็สิยุ่งๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ตื่นมายามมื้อเช้า เอาแบบจั่งซี้ล่ะให้เห็นกันชัดๆทุกคน โอ้ย ตื่นมาก็หัวยุ่งแหน่ก็บ่เป็นหยังกันดอกเนาะค่ะ ทุกคนเบิ่งริมฝีปากนี่ก็เริ่มแบบว่ามันไม่ไหวจริง ๆ อาการมันสาหัสเนาะ แต่ก็ต้องปล่อยมันไปซะก่อน ถ้ามันเสร็จสรรพทุกลักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คือจะจะเข้าที่ล่ะทุกคนค่ะ อืม โอ้ย อากาศข้างนอกเริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนถ้าผู้ใดทางอยู่อยู่ทางยุโรปนะคะ อยู่ทางเอ่อเมืองนอกนี่ก็รักษาสุขภาพเด้อค่ะ เพราะว่าหลังจากอากาศเริ่มแปรเปลี่ยนนะคะ โควิดยังไม่หมดนะ ทุกคนบอกไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้สำคัญนะ แล้วก็อันตรายต่อสุขภาพของเรานะคะ ผู้ใดต้องเฮ็ดการเฮ็ดงาน เพื่อเอ่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว ตัวนี้สำคัญเลยล่ะ อืม ก็เลยตื่นขึ้นมา โอ้ยบ่ไปไสละมื้อนี้นะคะก็ฟ้าวเฮ็ดอิหยังซะก่อนเดี๋ยวข้อยก็สิไปรีดผ้าทุกคน แล้วก็สิได้อ่าหากาฟงกาแฟไปพร้อม แต่ตอนนี้ขอเวลาเบรกนิดหนึ่งมานั่งคุยกันก่อนเนาะค่ะ ถ้าข้อยได้เข้างานแล้วข้อยก็สิบ่ได้คุยแล้วทุกคนมันก็สิเบิดเวลาการคุยของข้อยเนาะค่ะ อ่ะสำหรับหลายๆเรื่องเนาะที่เราได้คุยกันมาเรื่องของอ่าสามีฝรั่งเอยหรือว่าเรื่องอ่าปัญหาเมียๆเรานะคะ สิ่งที่เราได้รับรู้แล้วนะคะ ถ้าผู้ใดผ่านเข้าผ่านออกสิเป็นเพจบ่หรือว่าสิเป็นทาง YouTube ช่องใดก็ตามนะ ถ้าเขาเตือนกันหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ฟ้าวเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่าบางอย่างเนาะค่ะเราบ่ได้รู้ดอกว่าเราเก่งส่ำใดนะคะ คนทุกคนน่ะข้อยบ่ว่าผู้ใดโง่เลย ทุกคนฉลาดในในเขาเรียกว่าในส่วนที่ทุกคนฉลาดนะ แต่ว่าบางเรื่องอะเราต้องเก็บเกี่ยวความรู้ข้างนอกนะ เราไม่สามารถซื้อมาเหมือนกับหนังสือเล่มหนึ่งมานั่งอ่านจั่งซี้มันบ่มีเดะคุณ เออ เพราะว่าประสบการณ์จั่งซี้มันต้องเกิดแต่ละบุคคลแต่ละครอบครัวหรือว่าแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ สิ่งที่ผู้หญิงควรรู้สิ่งที่ผู้ชายชอบทำอะไรทำนองนี้เฮาต้องรู้จักไว้เพราะหยังประดับบารมีเฮานี่ล่ะบ่ได้ประดับบารมีผู้ชายนะบอกไว้ก่อนว่ามีความรู้เนี่ยให้กับตัวเรานะไม่ใช่ของเขาอืมเฮารู้เกมทันก็สิรู้จักเนาะล่าสุดนี่ข้อยไปฟังเนาะค่ะเนื้อหา story ของอ่าพี่อีกคนหนึ่งเนาะค่ะที่แบบเพิ่นเอามานำเสนอมาแชร์ประสบการณ์ว่าไม่ได้ทำงานมีเป็นธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองที่เมืองไทยแต่คุณสามีเนี่ยไปกลับไปกลับปีหนึ่งก็สองเทื่ออังสิทุกคนปีละสองครั้งเงินเขาก็ให้เยอะพอสมควรแต่เราไม่มีตังเก็บนะธุรกิจที่ทำอยู่นี่ก็ต้องปิดกิจการทุกครั้งเมื่อเวลาสามีผ่านสามีกลับไปหาจังสิสามีก็บ่แม่นสามีบาดนี้ทุกคนเขาเอิ้นว่าคู่นอนคู่สาวกันซื่อนะคะทุกคนค่ะบ่ง่ายโลดเออแล้วที่นี่น่ะกะทางทางฝ่ายหญิงนี่ก็คือแบบอยู่ด้วยกันมานานพอสมควรผู้ชายก็ไม่กระเตกกระตากว่าจะตรงจะแต่งอะไรทำนองนั้นแต่ว่าสมบัติพัสถานเขาก็มีมาให้นะคะสร้างบ้านเป็นหลังที่ดินที่ดอนก็อาจสิได้เยอะล่ะข้อยก็บ่แน่ใจปานใดเนาะค่ะบางเรื่องเพิ่นก็เปิดเผยบางเรื่องเพิ่นก็บ่เปิดเผยนะคะนี่เราควรต้องเรียนรู้เยอะๆเลยบาดอยู่จังสันมาโดยตลอดทุกคนขาเวลามันก็ทิ้งทวนไปนานถ้ารู้จักกัน สี่ถึงห้า ปีเราควรจะรู้แล้วว่าเราควรทำอะไรนะคะเฮาเป็นคนไทยที่เฮาบ่แม่นฝรั่งนะคะทุกคนแต่ว่าในกรณีฝรั่งนะฝรั่งมันจะอยู่กินกันอย่างนั้นจนถึงแก่เฒ่าเลยก็ได้อย่าลืมว่าฝรั่งเขามีกฎของเขาไทยเฮาก็มีกฎของไทยนะคะแต่ว่าไทยเนี่ยถ้าเราอยู่ฝั่งไทยเราไม่ได้แต่งงานกับเขาหรือว่าไม่มีเอ่ออะไรกระดาษอะไรเกี่ยวข้องกันนี่ก็คือจบเฮนะคะไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยได้แค่รู้จักกันณตอนนี้ถ้าได้มีลูกมีเต้ากันก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อหนึ่งนะคะแต่นี่บ่มีหยังเกิดขึ้นนะแล้วบาดนี้อายุเฮานี่มันก็เริ่มเคลื่อนตัวเลขไปเรื่อยๆปีนี้ก็ปีนี้ปีนี้ถ้าสิบปีไปทุกคนรู้จักกันสามสิบกว่าๆนี่ไปถึงสิบปีขึ้นไปเนี่ยอายุสิเข้าสี่สิบกว่าห้าสิบขึ้นจั่งซี้ทุกคนอันนี้เราต้องพิจารณาแล้วนะเฮาควรที่จะเดินชีวิตไปจั่งใดบ่แม่นท่านะคะถ้าวันไหนคุณนั่งรอนะคะนั่งรอว่าโอกาสจะมาเป็นของคุณหรือว่าแฟนจะมา propose นี่ทุกคนคะ propose เมื่อใดโอ้ยเมื่อใดเขาจะขอขอแต่งงานเมื่อใดเมื่อใดจังซี้มานั่งรอคอยไม่ได้นะคะฝรั่งต้องการเจรจานะคะทุกคนต้องการออกมาเป็นคำพูดเขาไม่ follow up ให้เราว่าเขาจะต้องไปรู้จักจิต จิตใต้เหนือของคุณนะคะ บอกเลย อีหยังอยู่ในหัวใจของคุณเขาไม่อ่านนะ บอกเลย เออ เขาอยากจะรู้แค่คำพูดของคุณ ถ้าคุณพูดออกมาอย่างนี้มีเหตุผลไหมมีการนำเสนอของฉันไหม เออ อันนั้นก็สิมี อ่า คำตอบออกมาทันที แต่ถ้าคุณนิ่งนะ นิ่งทุกเรื่องนะ แล้วแต่บุญวาสนาที่เขานำพามาให้ฉันนะ เงินเดือนเขาให้เท่านี้เท่านี้ก็จริงนะคะ หลังจากนั้นชีวิตคุณล่ะ ภายภาคหน้าต่อไป ยิ่งคุณมีลูกติดด้วยนะคะ คุณจะดูแลลูกคุณยังไง หรือว่าจะให้เขารออย่างนั้นไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ ถ้ามีลูกยังเด็กอยู่เนี่ย อืม ลูกกำลังเข้า เอ่อ เรียนนะคะ ม.ต้น ม.ปลายจังซี้ สักพักหนึ่งก็ต้องต่อวุฒิการศึกษาสูงขึ้นกว่าเก่า อาจจะอีกอะ เป็นธุรกิจของตัวเองอีกรอบนึงเนี่ย เราต้องเตรียมพร้อมหลายๆอย่างเด้อจ้ะทุกคนค่ะ อันนี้อยากจะมาแบ่งปันกันเนาะค่ะ แล้ว ยิ่งเราไม่รู้จักว่าเราจะรู้ที่ทางไหนทีไล่ยังไง เราจับต้นชนปลายบ่ถูก เราควรที่จะเรียนรู้หลายๆนะคะ เรียนรู้ให้เยอะจะดีที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่านั่งถ่ารอถ่าเวลาเนาะค่ะ ถ้าฝรั่งไม่ตกลงปรงใจยังไงกับเรา เราต้องตัดสินใจเนาะค่ะทุกคน อันนี้เริ่มตัดสินใจอย่าถ่า เพราะหยังไม่ต้องใช้คำว่าเกรงใจกับฝรั่งนะคะ เพราะฝรั่งไม่รู้จักตัวนี้นะคะ ถ้าอยู่กับผู้หญิงกินอยู่กับผู้หญิง โดยที่ผู้หญิงไม่เออออะไรทั้งสิ้นนี่เขาบอกว่าง่ายมากๆเลยนะ เหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากเลย เออ เขาสิเห็นเราเป็นของตายของง่ายจนเกินไป พยายามดีดเจ้าของขึ้นมานะคะทุกคน พยายามให้รู้จักตัวเจ้าของ ว่าเจ้าของอยากได้อิหยัง อย่าท่าให้บอกว่า เออ ฝ- ฝรั่งเขาอยากได้ ไม่ใช่ตัวเราเอง บ่แม่นนะคะ ข้อยมาอยู่จุดนี้เนาะ ถึง ถึงข้อยอาจจะบ่ได้ดี คือจั่งผู้อื่นเขา แต่ข้อยก็ถือว่าข้อยก็ดีสำ สำหรับตัวข้อยเอง ข้อยถึงได้กล้าเว้าสู่ฟัง หรือว่าข้อยถึงได้กล้าเปิดเผย กล้าพูด กล้าคุยกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราเป็นผู้หญิงนะคะทุกคน เรามีแต่ฝ่ายเสียเปรียบ ไม่ได้ฝ่ายได้เปรียบนะคะ เสียเปรียบอย่างเดียว เผลอๆอยู่บนเตียงนอนกันสักวันหนึ่ง อ่า บุ้มปะ บุ้งบ้างกันขึ้นมาแล้วท้องป่องมาเนี่ย ใครเป็นคนตั้งท้องคะ อ่า เรานะคะ อุ้มท้องนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ฝรั่งนะ ไม่ใช่ผู้ชายนะ ผู้ชายอุ้มท้องไม่ได้นะคะ อ่า เจ็บกะเฮานะ แบกรับกะเฮาคือเก่านั่นล่ะ เออ นี่มันข้อเสียทั้งนั้นนะ แต่สิ่งที่ดีก็คือว่า เฮ้ย เวลามีความสุขเราสุขด้วยกันนะคะ แต่ว่าเวลารับแบกภาระนี่คือรับหนักๆนะคะ คืออีสันนะคะ ไม่ใช่คนอื่น เออ ต้องคิดไปในทำนองนั้นเลย นี่แหละถึงได้มานั่งคุยกันตลอด เวลาเฮามาแจกจั่งซี้เนาะค่ะบ่แม่นอย่างอื่นเด้ทุกคนข้อยเขาเว้าคักโลดแต่แต่ละเอ่อแต่ละเพจหรือว่าแต่ละช่องทางของ YouTube นะคะมุ้ยบอกเลยเขาทำมาเพื่อเตือนสติหรือว่ามันมีต้องมีข้อคิดอะไรดีๆแน่นอน เขาไปเบิ่งโลดบ่เสียหลายนะคะผู้ใดให้ข้อคิดเฮาผู้ใดเข้ามาเตือนสติเฮาถ้าเขาเตือนเฮาได้ให้ฟ้าวฟื้นตัวแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปฟังแล้วคือเอามานี่นะหนักอื้ออยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะคุณต้องเอามาปฏิบัติตามด้วยบางทีมันมีเกร็ดไอเดียดีๆที่เราสามารถจูนกับเขาเขาจูนกับเราได้นะมันคือสิ่งดีแล้วทุกคนเออ นี่แหละค่ะสาวสว่างก็เลยต้องอยากออกมาเน้นจักหน่อยนะคะ มันบ่แม่นว่าอั่นเฮาได้ผลประโยชน์อิหยังมากมายนะถามว่าเราได้อะไรเราได้ปล่อยนะคะเราได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของตัวเรานี่แหละให้กับคนอื่นได้บ้างนะ มันบ่แม่นอิหยังที่มากมายแต่ว่าสังคมคุมื้อนี้เฮาต้องเบิ่งให้ถี่ถ้วนนะคะไม่ใช่ดูแค่เปลือกนอกแล้วรอบข้างเรามันจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่ได้สนใจไม่ใช่นะ เราต้องรู้เกือบจะทุกเรื่องจะดีที่สุดนะคะเพราะอะไรเหตุผลภายภาคหน้าเราเนี่ยถ้าคุณเป็นแม่คนคุณต้องรู้เบื้องหน้าให้ทันเกมของลูกคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะควรจะตัดสินใจให้มั่นคงนะคะว่าเราจะทำอะไร เสียดายมื้อเสียดายเว้น อย่าบอกว่าไม่รู้ไม่รู้นะ เมื่อฝรั่งไม่ตัดสินใจเราต้องเป็นคนเด็ดขาด ก็คือจังหวะนี่แหละค่ะ อันกับข่อยนี่ข่อยบ่ได้เงินดำเงินเดือนผัวข่อยนะทุกคนข่อยเฮ็ดงานเองนะ ข่อยเฮ็ดงานเอง แล้วแฟนมีสิทธิอะไรมาสั่งอะไรเราได้ไหมเขาไม่มีอะไรที่จะสามารถสั่งเราได้เพราะเขารู้ว่าทุกวันนี้นะคะเงินทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มาเราทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา อันนี้คือข้อเท็จจริงเด้อจ้ะอืมถ้าเฮาเฮ็ดตัวนี้ได้บ่มีไผกล้าสิแหยมกับเฮาดอกทุกคนเพราะอะไร เราอยู่อย่างนี้ เขาไม่ได้อยู่อย่างนี้กับเรานะคะทุกคนเออมันเสมอภาคเขาเอิ้นนั่นน่ะเออเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามมาฝากเป็นกำลังใจให้สาวไทยเฮานะคะสิแม่นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งธนเฮานี่ก็ตามเขาเว้าคักโลดผู้ใดเขาก็อยากจะมีความสุขกันทั้งนั้นแต่ถ้าเฮาอยากจะมีความสุขที่แท้แน่จริงน่ะก็คือเฮาต้องกล้าที่จะ ตัดสินใจนะคะกล้าที่จะยอมรับมันว่าเหตุผลที่พลาดที่ผ่านมาเก็บมันไปฟังแล้วก็ไม่ได้ฝังใจว่าเฮาต้องตื้อต้องจำจนแบบมือตายไม่ใช่นะคะเอาแค่มาเป็นบทเรียนให้มันเป็นความรู้อีกหนึ่งทางที่เราผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็ส่งต่อให้คนที่ถูกต้องด้วยบ่แม่นว่าอุ้ยอย่าไปเฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อมันบ่ดีมันบ่ดีบ่แม่นนะคะตัวนี้เราเอาแง่มุมของเราเปิดเผยให้คนอื่นรู้น่ะเพื่อให้เขารู้ว่าอ๋อเราเคยพลาดตรงนี้นะบางครั้งนะถ้าเราเจอจุดนี้น่ะถ้าคุณเจอจุดนี้น้องเจอจุดนี้น่ะ เอาเอาตัวนี้ลองไปคิดทบทวนดูว่ามันใกล้เคียงกับจุดที่พี่เริ่มต้นไหม ถ้าใกล้ๆมันใกล้เคียงกันมากเกินไป เอาไปคิดดูนะ เออ นี่คือการแนะนำกันและกันนะคะ ไม่ใช่สอน สอน สอนไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้คือ สาวสว่างบ่เคยมาสอนไผนะ บอกตรงว่าไม่เคยสอนใคร เพราะสอนตัวเองทุกวันนี้ก็ยังอาล่ำอล่วยกันอยู่นะคะ กับตัวเองนะ ตัวเองยังไม่เข้าใจตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์นับภาษาอะไรนะคะ จะบังอาจเอื้อมเนาะไปสอนผู้อื่นนะคะ อันนี้คือมาแบ่งปันกันเนาะจ้ะทุกคนค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนะเด้อจ้ะทุกคนค่ะ สิเป็นช่องทางเพจหรือว่าช่องทาง YouTube คือกันเนาะฮักกันแพงกัน แต่งเติมให้กันจังซี่นะคะกำลังใจคนละหนึ่งไลค์พอแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ